ทีนี้จากข้อสังเกตของผม แล้วก็ของคนที่ดูแล ผู้ป่วย ไม่ว่า HIV ก็ดีไม่ว่ามะเร็งก็ดีเราพบว่าผู้ใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยทุกคนไม่ดูไม่เหมือนเลยว่าเป็นมีโรคติดอยู่ทุกคนหน้าตาสดใสนะฮะแล้ว เด็กๆที่ติดเชื้อ หล่อขึ้นสวยขึ้นสาวขึ้น แล้วก็ผลข้างเคียงทั้งหลายแหลมก็หมดไปด้วย เราก็เลยก็สงสัยว่า นวัตกรรมของเรามันไม่ทำเพียงแค่ไปจัดการกับสิ่งที่ติดเชื้อนะครับ มันจะมีความสามารถในการเพิ่มเทโลเมียร์ หรือเปล่านะ แล้วก็ไปซ่อมแซมสุขภาพกลับสู่ปกติแล้วทำให้มีอายุยืนขึ้นยืนยาวขึ้นได้ไหม นี่คือข้อสงสัยเพราะฉะนั้นเมื่อสงสัยเราก็ทดสอบนะครับ แต่ก่อนทดสอบต้องรู้ว่าเทโลเมียร์คืออะไรนะ เทโลเมียร์นะ คือส่วนหนึ่งของเซลล์นะครับร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์นับร้อยล้านล้านเซลล์นะครับร้อยร้อยล้านเซลล์ เซลล์เหล่านี้จะแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ แบ่งตัวเป็น1เซลล์เป็น2เซลล์2เซลล์เป็น4เซลล์เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ภายในเซลล์มีนิวเคลียส ในนิวเคลียสก็จะมีโครโมโซมอยู่23คู่เป็นสิ่งสำคัญมากของชีวิตนะครับ แล้วก็ในโครโมโซมส่วนปลายของโครโมโซมคือส่วนเขาเรียกว่าเทโลเมียร์ เทโลเมียร์ตรงนี้มีหน้าที่ปกป้องไม่ให้โครโมโซมโดนโจมตีแล้วก็หดสั้นลงนะครับ ก็เป็นการปกป้องโครโมโซมให้มีเสถียรภาพนะ แล้วโครโมโซมนี้ก็เป็นที่ทราบกันนะคือ DNA ของเรานั่นนะครับ เวลาที่เซลล์มีการแบ่งตัวนะครับโครโมโซมก็จะแบ่งตัวไปด้วยโครโมโซมก็จะแบ่งตัวไปด้วยนะครับ แล้วจะกลายเป็นสองคู่นะครับ แล้วก็ทำอีกทีนะก็จะแบ่งเป็นอีกใช่ไหมแต่สังเกตแต่ละครั้งที่มีการแบ่งตัวโครโมโซมคือเทโลเมียร์เนี่ยจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงนะทุกๆครั้ง คือส่วนที่อยู่ข้างบนในสีชมพูนะฮะจะสั้นลง ในทุกครั้งที่มีการแบ่งเซลล์เทโลเมียร์จะสั้นลงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเทโลเมียร์ ถูกตัดสั้นลงจนทั้งสุดแล้ว เซลล์มันจะแบ่งตัวต่อไม่ได้แบ่งตัวต่อไม่ได้ เซลล์ก็จะเสื่อม นั่นคือเซลล์ตาย นั่นคือคนเราก็อายุสั้นลง อายุสั้นลงคือแก่ลงด้วยเหตุนี้นะครับโอเคครับ เทโลเมียร์ก็เป็นส่วนที่กำหนดอายุของเราแหละนะครับ คราวนี้ ถ้าหากว่า มีการต่อเทโลเมียร์ล่ะ บังเอิญในโครโมโซมมันก็มีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งคือเอนไซม์เทโลมีเรส ซึ่งสามารถต่อความยาวของเทโลเมียร์ได้ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อต่อได้ มันก็จะทำให้เกิดการย้อนวัยขึ้นใช่ไหมครับ เกิดการย้อนวัยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนหวังทุกคนอยากจะได้และสิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าในกลุ่มอาสาสมัครของเราที่ใช้นวัตกรรมเนี่ยมีการต่อเทโลเมียร์ขึ้นนะครับไม่เพียงแต่จัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อหรือเซลล์มะเร็งเท่านั้นครับ ทีนี้ในร่างของเรา มีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วหรือเซลล์ที่พร้อมจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ตลอด การต่อความยาวของเทโลเมียร์ ถ้ามีเซลล์มะเร็งอยู่เซลล์มะเร็งก็จะไม่เสื่อมง่าย แล้วก็จะแข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยประสิทธิภาพสูงอยู่แล้ว แล้วผลิตภัณฑ์เดียวกันไปต่อความยาวของเทโลเมียร์ได้ด้วย นะจะทำให้มีการย้อนวัย ได้อย่างปลอดภัย เพราะเซลล์มะเร็งจะถูกกำจัดไปก่อนนะด้วย killer T cell ในกรณีของเรา และนี่คือคุณสมบัติของภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO นะฮะ นี่คือหัวใจนะหัวใจจุดสำคัญที่สุดของการเพิ่ม ภูมิคุ้มกันบำบัด ขณะเดียวกันกับเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ด้วย เราก็มีการศึกษานะฮะว่ามีการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ขึ้นมาได้ยังไง งานนี้ก็ดำเนินการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ปิยาลีลาหกุลเราใช้อาสาสมัคร10รายก่อนนะครับใน4สัปดาห์แรกให้ใช้2แคปซูลเช้า2แคปซูลเย็น แล้วก็เพื่อให้ดูว่าถ้ามันเพิ่มเป็น3แคปซูลมันจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดไหมนะใน4สัปดาห์ของ2ก็คือใช้3แคปซูลเช้า3แคปซูลเย็นนะครับโดยสรุปแล้วก็คือ8สัปดาห์ นี่คืออาสาสมัครที่เข้ามานะครับก็อายุตั้งแต่44ถึง64นะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลทางสุขภาพของเขานะครับ โอเค หลังจาก8สัปดาห์ไปครับ เราก็มีการตรวจเลือดนะครับ จากรายที่1กราฟสีชมพูก็คือ ผลของกลูโคส ก่อนใช้แคปซูลของเรา สีเขียว หลังใช้ นะฮะเห็นไหมฮะทุกๆรายนะครับระดับน้ำตาลลด แล้วก็ทุกๆคนไม่ได้ลดเกินอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกคนเลยนะครับ คนที่อยู่มีน้ำตาล125ปริมๆของการเป็นเบาหวานก็ลดลงมาอยู่ในระดับปกติ เพราะนี่คือผลพลอยได้ชัดเจนนี่คือผลพลอยได้จากการใช้แคปซูลของเราในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ครับ เราก็วัดผลวัดความดันโลหิตด้วยฮะขณะที่บีบตัวนะครับ สีน้ำเงินนะก็คือ ความดันโลหิตขณะก่อนใช้ สีเขียวหลังใช้ ก็ก่อนใช้หลังใช้พบว่า ลดลงนะครับลดลง แล้วก็ลดลงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ในขณะหัวใจคลายตัวก็เช่นกันนะฮะก็ความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า โอกาสที่กินแล้วแคปซูลของเราแล้วจะทำให้มีเบาหวานไม่มีทางเป็นไปได้ ยกเว้นคนเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าใช้แล้วน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นเป็นไปไม่ได้ขณะเดียวกันความดันโลหิตก็จะเป็นไปไม่ได้จะเพิ่มขึ้นตรงกันข้ามมันจะลดลงเพราะฉะนั้น ผลพลอยได้ก็คือทำให้ความดันโลหิตลดลงด้วยคราวนี้ก็มาเรื่องสำคัญเรื่องของเทโลเมียร์นะครับก็มีการสกัด DNA ออกมาแล้วก็วัดยาวความเทโลเมียร์ครับ ก่อนใช้คือสีชมพูครับหลังใช้คือสีเขียวครับ ดูรายที่1นะครับบวก580นะกราฟคู่ที่2บวก696บวก103 397บวก1060บวก531ลบ381บวก408ลบ424บวก1612อึกกระทึกนะฮะข้อมูลนี้อึกกระทึกนะครับก็8รายใน10รายนะครับก็รายที่ลบไปเราก็เชื่อว่าในเดือนถัดไปในเดือนต่อมาเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราอยากจะดูว่าสำคัญแค่ไหน ตามธรรมชาติคนเราเทโลเมียร์จะสั้นลง เฉลี่ยแล้ว24 base pair นะครับถ้ามี base pair มากก็ความยาวมันก็มากนะครับ นะตามปกติ ชีวิตคนทุกๆคนเทโลเมียร์จะต้องลดลงทุกวันสั้นลงทุกวัน แต่ผลิตภัณฑ์ APCO จากการทดสอบนี้ทำให้เทโลเมียร์ ยาวขึ้นเฉลี่ย220 base pair ต่อ8สัปดาห์ สถิติโลกครับ มากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในตลาด 2-3 เท่าครับ นะครับ และ ไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งแน่นอน นะครับดีใจไหมครับข้อมูลการเพิ่มเทโลเมียร์นี้แน่นอนเราอยากจะไปใช้แต่ว่า เราก็ รอจังหวะให้มัน เหมาะสมที่สุด แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีการนำการเพิ่มเทโลเมียร์เป็น ข้อมูลเนี้ยไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วที่จะจำหน่ายในประเทศจีนนะครับ ดูในนี้ครับ
用可食用植物的提取物来刺激免疫白细胞，是目前医学界预防和消除传染病和癌症最安全的方法，且没有任何副作用。同时，可以减缓染色体端粒的缩短，达到减缓人体衰老的效果，使人体保持更好的健康状态，达到延年益寿的功效。目前，研究人员已经研发出一种可食用植物提取物的配方。
วิดีโอนี้ก็จะมีการ แพร่ในประเทศจีนนะครับ
通过与清迈大学的联合测试，发现它可以刺激白细胞
ผลการทดสอบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
TH1 和白细胞 TH17，而这两种白细胞
คน TH1 TH17
可以提升人体的免疫力，
หน้าตาคนนี้ก็คุ้นๆนะฮะ
并且还发现 TH1 和 TH17 白细胞都会刺激毁灭性 T 细胞或Killer T 细胞
แล้วก็พูดถึงการเพิ่ ม killer T cell นะครับ
来消除癌细胞及感染了真菌、细菌、病毒和肿瘤的细胞，从而使身体更强壮，
ขณะเดียวกัน
并始终具有良好的
เราก็เริ่มบอกว่ามันจะมีการเพิ่มเทโลเมียร์ขึ้นนะครับ
免疫力。同时，研究人员研发的配方会增加染色体中端粒的长度，使人扭转衰老，
โดยเทโลเมเรส ซึ่งก็ทำให้มีการซ่อมแซมความผิดปกติในร่างกาย
越来越年轻，还可以修复骨质异常，提升肺部、
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกนะครับ
肝脏、心脏、
เรื่องของระบบทางเดินหายใจ
肾脏和消化系统功能，对改善皮肤松弛、
หัวใจ นะ
减缓大脑衰老
ไต ตับไต
有很好的效果。
นะสายตา แล้วก็หัวใจครับ ครับ ส่วน แอปโกไชน่า จะขายได้มากน้อยแค่ไหน ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะครับเป็นคำถามอยู่ครับ ครับ แน่นอนเราใช้ข้อมูลของเทโลเมียร์ ให้เป็นประโยชน์ ในผลิตภัณฑ์เดิมที่เรามีอยู่ซึ่งมันสร้างอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องไม่ ละเว้นโอกาสทำผลิตภัณฑ์ชะลอวัย นะ ย้อนวัยและอายุวัฒนะนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จะทำ จะต้องมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ทดสอบที่ผมบรรยายให้ฟังเมื่อกี้นี้ครับ พร้อมวางตลาดในไตรมาสที่2นี้ครับ ผมใช้แล้วนะครับผมแอบใช้แล้ว ผมเพิ่ม base pair มา28วันเพิ่ม72 base pair นะครับขณะที่คนอายุอย่างผมมันจะต้อง สั้นลงโอ้ 30-40 base pair นะแต่ของผมเพิ่มขึ้น72โอเคมีกลุ่มเป้าหมายหลักของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือกลุ่มที่ต้องการชะลอวัยหรือย้อนวัยโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ความรู้เกี่ยวกับความสามารถในการเพิ่มเทโลเมียร์ของเราจะได้นำไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานจะเป็นข้อเสื่อมจะเป็นตาหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับเพิ่มเทโลเมียร์เข้าไปผนวกกับความรู้ในการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ในผลิตภัณฑ์เหล่านั้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะสามารถป้องกันความเสื่อมและอาการแพ้ภูมิตัวเองของผู้สูงอายุได้อย่างดีเลิศนะ แล้วก็จะทำให้แอปโก้เนี่ยสามารถดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ได้อย่างครบถ้วนทำไมถึงบอกผู้สูงอายุ ก็ผู้สูงอายุนะครับคือ target group ที่ใหญ่ ผู้สูงอายุคือคนที่จะมีความเสื่อมมากกว่าคนปกติแล้วก็มีอาการแพ้ภูมิตัวเองมากกว่าคนทั่วไป ขณะเดียวกันก็มีภูมิคุ้มกันน้อยกว่าคนทั่วไปด้วยในบางคนนะครับ เพราะ กลุ่มผู้สูงอายุคือกลุ่มเปราะบางนะฮะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราสามารถทำให้เขากลับสู่ธรรมชาติได้หมดนะเพราะฉะนั้น เราก็เชื่อว่า จะเป็นการต้อนรับสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ของประเทศไทย ซึ่ง สมบูรณ์เมื่อวันมีการครบเมื่อวันที่ 13 เมษายนปีนี้เองนะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น APCO จะมีมิติใหม่ในการก้าวสู่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ในทุกๆด้านอย่างครบถ้วนครับ